เมื่อวันเสาร์ท่านผู้ชมฮะวันเสาร์เกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่กระทรวงเกษตร นะครับเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่กระทรวงเกษตรแล้วก็ไหม้ในจุดที่บางคนก็บอกสำคัญ บางคนก็บอกไม่สำคัญ บางคนก็บอกน่าสงสัยนะครับกระทรวงเกษตรอยู่ อยู่ริมถนนราชดำเนินครับ
ครับ
นี่ครับ ไหม้เมื่อวันเสาร์นะฮะชั้นสองเห็นไหมฮะ เป็นอาคารสามชั้นนะฮะ ไหม้ชั้นสองแล้วก็ ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรให้สัมภาษณ์นะฮะถึงเรื่องนี้ บอกว่าจากที่เข้าไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ ก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องของคอยร้อนที่มีปัญหาทำให้คอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยมันระเบิด ไฟก็เลยไหม้ ตรงบริเวณห้อง ห้องใกล้ห้องทำงานของท่านรัฐมนตรีช่วยชัยยาพรหมมานะ โครงสร้างไม่เสียหายครับเสียหายแค่วอลเปเปอร์ม่านนะครับและห้องนั้นก็ไม่ได้มีอะไร และก็ยืนยันว่าไม่ใช่ประเด็นทางการเมืองแน่นอนนะครับส่วนเอกสารสำคัญนักข่าวก็ถามเอกสารสำคัญนี่เสียหายอะไรไหม
ผมเพิ่ง
เอกสารสำคัญท่านรัฐมนตรีเกษตร
แล้วก็เพิ่งลงเครื่องมาจากต่างจังหวัดนะครับก็
คุณธรรมนัสบอกว่า
ก็ว่าจะดูใน
น่าจะเสียหายหมด
ที่เกิดปัญหาในขณะ
ในส่วนของห้องของที่ปรึกษานะฮะน่าจะเสียหายหมดนะครับ
ฐานไม่อนุญาตให้
สาเหตุที่แท้จริงเดี๋ยวรอ
ที่เข้าไป
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แต่ว่าได้รับ
คาดว่าอีกวันสองวัน
แล้วก็
น่าจะรู้เหตุผลที่แท้จริงนะครับนี่ฮะ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นจาก ห้องครัวซึ่งอาจ
เรื่องนี้นะครับ
อาจ
เรื่องนี้เนี่ยวันที่
จุดตรงนั้นนะครับแล้วก็ที่ห้องคณะ
เกิดเหตุ ท่านผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจนะครับพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ ท่านบอกว่าเบื้องต้นนำเจ้าหน้าที่กลุ่มงานเคมีและฟิสิกส์เข้าไปเก็บพยานหลักฐานบริเวณจุดเกิดเหตุรวมถึงสอบปากคำแม่บ้านและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่เห็นกลุ่มควันเป็นกลุ่มแรก เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าไปดับไฟเพื่อหาแหล่งต้นเพลิงให้การตรงกันว่าห้องต้นเพลิงอยู่ที่บริเวณห้องครัวแต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าสาเหตุเพลิงไหม้เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรจากอุปกรณ์ใดหรือไม่ นะรวมไปถึงห้องที่ถูกเพลิงไหม้มีการเก็บเอกสารสำคัญด้วยหรือไม่นั้นไม่ทราบนะไม่สามารถยืนยันได้ต้องรอผลตรวจอย่างละเอียดด้วยเช่นกันอันนี้พูดณช่วงเวลาหลังจากเกิดเหตุนะจบไปไม่นานท่านไตรรงค์ผิวพรรณท่านบอกนะครับยังต้องรอเวลาตรวจสอบนี่เรื่องนี้นะฮะ
อืม
แล้วก็ พอท่าน ร้อยเอกธรรมนัสออกมาพูดแบบนี้นะครับ นักข่าวก็เลยถาม ถามว่า เมื่อวันศุกร์ตอนที่ท่านให้สัมภาษณ์เรื่องเจ๋งดอกจิกเหมือนกับจะชี้ไปทางทิศที่ไฟไหม้ นะครับร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าไม่ได้หมายถึงใคร ไม่มีนัยยะสำคัญอะไร แค่แต่ชี้ไปจุดนั้นเพราะเราเจอคนที่พูดถึงตรงนั้น หมายถึงว่าเจอเจ๋งดอกจิกเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะฮะ
อืม
นี่นะครับท่านธรรมนัสให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของเจ๋งดอกจิกเนี่ยนะครับ วันศุกร์
อืม
วันศุกร์ท่านผู้ชมฮะท่านก็ให้สัมภาษณ์เพราะว่าโมโหที่เจ๋ง ดอกจิกออกมาแถลงข่าวแล้วก็พาดพิงถึงท่านธรรมนัส บอกว่าท่านธรรมนัสบอกว่าให้ช่วยเคลียร์หน่อยให้ช่วยไปจัดการเรื่องนี้หน่อย
อืม
ท่านธรรมนัสก็เลยโมโหให้สัมภาษณ์ค่อนข้างจะมีอารมณ์แล้วก็บอกว่าตอนที่เจ๋ง ดอกจิกเข้ามาเนี่ยตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย
อืม
เขาเข้ามาก็ไม่ได้ขออนุญาตแล้วก็ชี้ไปตรงจุดที่เป็นจุด จุดเหตุการณ์เกิดไฟไหม้ในวันเสาร์พอดีท่านพูดเมื่อวันศุกร์นะชี้ไปชี้ไปนะประมาณว่าเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นเข้ามาไม่ได้ขออนุญาตนะฮะ
อืม อืม
ไอ้ตรงนั้นนะที่ท่านชี้ไฟไหม้วันเสาร์
อ๋อชี้ไปทางนู้นไฟไหม้เลย
ใช่ฮะ ชี้ไปตรงนู้นไฟไหม้วันเสาร์นะแล้วพอท่านบอกว่า พอท่านบอกว่าเอ่อห้องนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรนะนะครับไม่ใช่เป็นประเด็นการเมืองอย่าไปโยงกับประเด็นการเมืองแต่พอนักข่าวถามว่าเอกสารสำคัญเนี่ยเสียหายไหม ในส่วนของห้องที่ปรึกษาเอกสารเนี่ยน่าจะเสียหายหมดอ้าว
อืมอืมอืม
คนก็เลยเอ๊ะเอกสารที่มันเสียหายเนี่ยมันอะไรยังไงและท่านธรรมนัสก็สั่งห้าม นะ ทางตำรวจด้วยนะครับไม่ให้ใครเข้าไปในที่เกิดเหตุนะครับ พอเกิดเหตุเพลิงไหม้แล้วก็จบลงควบคุมเพลิงได้ท่าน รัฐมนตรีช่วยชัยยานะฮะท่านรัฐมนตรีช่วยชัยยาพรหมมาก็มาจากต่างจังหวัด
ไม่มีเอกสารอะไรที่
นะมาถึงเนี่ยท่านผู้ชมฮะเข้าไปในห้องทำงานไม่ได้เอามันก็เกิดเพลิงไหม้มันก็เข้าไปไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ คุณชัยยาก็บอกว่าเอ่อตอนนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงของการหาหลักฐานว่า สาเหตุเพลิงไหม้เกิดจากอะไร ไม่อนุญาตให้ใครที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปด้านในผมเองก็ไม่สามารถเข้าไปได้แม้ว่าจะเป็นเจ้าของห้องทำงานก็เข้าไปไม่ได้นะฮะ
ห้องทำงานไม่มีเอกสารอะไรที่สำคัญนะครับไม่มีไม่มีประเด็นที่ มีข่าวลือว่ามีการเผาทำลายหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยไม่จริงครับไม่มีแล้วอย่างหนึ่งเนี่ย ไม่อยากให้ไปเชื่อมโยงประเด็นประเด็นการเมืองว่า กรณี คุณศรีสุวรรณกับคุณเจ๋งเนี่ย มาพบผม แล้วก็มีการคลุมเครือว่า ขึ้นมาที่กระทรวงแล้วนี่ไปที่ไหนเนี่ย ผมไม่ได้คุมกรมการข้าวเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องเลยเพราะนั้นเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่คุณศรีสุวรรณกับคุณเจ๋ง ดอกจิกจะต้องมาพบผมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ตัดประเด็นไปเลยนะครับไม่มี
มันอาจจะไปเชื่อมโยงกับกรมฝนหลวงป่ะครับท่าน
ไอ้กรมฝนหลวงเนี่ย คุณเจ๋ง ดอกจิกกับคุณศรีสุวรรณไม่ได้มายื่นเอกสาร กับผมนะ นะครับทราบว่าผมทราบตามข่าวนี่ก็คือว่าเขาเนี่ยมายื่นกับรัฐมนตรีว่าการ แล้วก็มีที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายของรัฐมนตรีว่าการเนี่ยเป็นคนรับเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีฝนหลวงเนี่ยคุณศรีสุวรรณกับคุณเจ๋งเนี่ยไม่ได้มายื่นกับผม แต่ว่ามีเคสหนึ่งก็คือเป็นเคสอีกรายหนึ่ง ที่ยื่นหนังสือมาเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ลง มาในระบบราชการ แต่ว่าผู้ร้องเนี่ยเขาขอปกปิดเอกสาร แล้วผมเนี่ยได้ได้ดูในรายละเอียดแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเป็นข้อร้องเรียนที่หน่วยงานที่ต้องชี้แจง แล้วก็คนที่ร้องเรียนนั้นเนี่ยก็รู้สึกจะเป็นผู้ที่มีความรู้ทางด้านเทคนิค รู้กลไกของเครื่องบิน รู้ระเบียบวิธีปฏิบัติของระบบราชการ แต่ในทางปฏิบัติต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ผมได้รับงานมอบหมายในการแบ่งงานนั้นเนี่ยผมรับรับงานมาเฉพาะในเรื่องของการกำกับนโยบาย ผมไม่มีอำนาจในการอนุมัติในเรื่องของงบประมาณและการบริหารบุคคล
อืมนี่ฮะท่านผู้ชมฮะ
อืม
ไม่มี
จากคุณชัยยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะครับชื่อของคุณชัยยาเนี่ยถูกกล่าวถึงตอนที่มีเรื่องของคุณศรีสุวรรณคุณเจ๋ง ดอกจิกนะครับแล้วก็คุณพิมพ์ณัฐฐาที่ถูกแจ้งข้อหา
คุณเจ๋งเขาเป็น
มีมีการกล่าวถึงคุณชัยยานะครับแต่คุณชัยยาให้สัมภาษณ์หลังจากเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้นะที่ห้องทำงานของท่านท่านบอกว่านะครับท่านไม่ได้ดูเรื่องกรมการข้าวผมไม่ได้เป็นคนควบคุม
ข้างนอกนะไม่ได้เจอ
นะกรมนี้แล้วก็นักข่าวก็ถามว่ากรมฝนหลวงล่ะเพราะกลุ่มคุณศรีสุวรรณนั้นก็ร้องเรื่องนี้กรมฝนหลวงนะครับ คุณชัยยาไม่ได้บอกว่าคุมหรือไม่คุมแต่บอกว่ากรมฝนหลวงนะครับเขาไปยื่นร้องกับรัฐมนตรีว่าการโดยตรง
อืม
นะแล้วก็มีเอ่อเอกสารจากอีกคนหนึ่งนะครับเป็นเอกสารที่ยื่นร้องเหมือนกันและคุณชัยยาไม่ได้เอ่ยชื่อเพราะผู้ยื่นร้องนั้นขอให้ปกปิดนะครับนี่ฮะในขณะเดียวกันนักข่าวก็ถามคุณชัยยานะครับบอกว่าในเรื่องนี้มันเกี่ยวกับการเมืองหรือไม่อย่างไรคุณชัยยาก็บอกว่าไม่ไม่อยากให้ไปโยงเป็นประเด็นทางการเมืองนะครับ
ครับ
เรื่องของกระแสคุณศรีสุวรรณคุณเจ๋ง ดอกจิกที่เดินทางมาที่กระทรวงเกษตรนะครับเรื่องนี้นะครับตัวเองไม่ได้คุมกรมการข้าวนะครับ แล้วก็บอกนะครับว่าตั้งแต่เข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรสี่เดือนนะครับเริ่มตั้งแต่การปราบปรามหมูเถื่อนเนื้อเถื่อนและตีนไก่เถื่อนที่ลักลอบนำเข้ามาจากต่างประเทศยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ยากที่ต้องต่อสู้กับผู้มีอิทธิพล ซึ่งตอนนี้คดีอยู่ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ซึ่งจะต้องทำความจริงให้ปรากฏถ้าพบเจ้าหน้าที่รัฐ หรือข้าราชการเข้าไปเกี่ยวข้องก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะนี่ท่านชัยยาเนี่ยก็ ก็มีส่วนรู้แล้วก็ดูในเรื่องของหมูเถื่อนเนื้อเถื่อนตีนไก่เถื่อนทีนี้ถามว่าเอกสารจริงๆนะถูกเพลิงไหม้ไปหรือไม่นะครับท่านธรรมนัสบอกว่าเอกสารเนี่ยน่าจะเสียหายทั้งหมด นะครับน่าจะเสียหายทั้งหมดแต่ว่าคุณชัยยาบอกนะครับบอกว่าห้องที่ถูกเพลิงไหม้ไม่มีเอกสารสำคัญอะไรเลยเพราะเอกสารสำคัญหรือเอกสารทางคดีต่างๆผมเนี่ยเป็นคนเก็บไว้ และถูกเก็บไว้ในระบบคอมพิวเตอร์หรือว่าคลาวด์นะฮะเห็นไหมทันสมัยด้วยถ้าอยู่ในคลาวด์ก็โอเครอดพ้นแน่
อืม
นะครับต่อให้เครื่องคอมพิวเตอร์มีปัญหาต่อให้ถูกเพลิงไหม้มันก็ไม่มีปัญหามันสามารถกู้ได้เรียกเก็บได้นะครับ ถ้ามีเอกสารมันก็ไม่สำคัญครับเป็นเอกสารทั่วไปเช่นเอกสารไปเปิดงานกิจกรรมต่างๆแค่นั้นเองอย่าโยงเรื่องการเมือง นี่ ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งเดียวฮะมีปัญหาเลยคนสงสัยกันไปต่างๆนานาเห็นไหมฮะ
ใช่เพราะมันมันไหม้ห้องเก็บเอกสารเนี่ย
เพราะ ถูกต้อง
ใช่ไหม
นะฮะ แล้วก็เป็นห้องท่านรัฐมนตรีช่วยและที่สำคัญเนี่ยรัฐมนตรีว่าการเพิ่งพูดถึงแล้วชี้ไปเนี่ยโอ้โหนี่เป็นดัชนีดัชนีวินาศโดยแท้ นะ
ที่ไม่รู้พอดีเลย
ใช่ เจ๋งเข้ามาเนี่ยไม่ได้ขออนุญาตอะไรผมเลยเนี่ยไปพบใครต่อใครเนี่ย โอ้โห
<laughs>
เท่านั้นแหละฮะ นี่ แล้วก็ ท่านธรรมนัสก็มีบอกนะครับว่าต่อไปเนี่ยเอ่อก็คงจะมีการย้ายกระทรวงนะฮะ กระทรวงเกษตรเนี่ยอยู่ริมถนนราชดำเนินท่านผู้ชมฮะเป็นอาคารเก่าแก่โบราณนะฮะ
อืม
แล้วก็ท่านธรรมนัสก็บอกว่าก็ก็มีนโยบายที่จะย้ายกระทรวงอยู่แล้วนะฮะ
อืม
นี่ครับ
นี่ท่าน
ก็ลองดูกันนะครับ
ครับ ท่านผู้ชมฮะงานของวัด